ดีล่ะ
เอามันอยู่ใส่กูว่าจะมาไปไปแห่กระถินไหม
เวอร์เอ้ยเวอร์ ว่าไปแห่กระถินสิเวอร์
เอามาเถอะแม่เอียงแหบ
เอ้ย
ออกมาเถอะแม่
กำลังได้ทีแล้วได้นี่
มึงไปอับแอบอยู่หาเด็ดยัง
ถูเฮียนอยู่ล่ะหัวเห็นเห็นนี่นะ
ออกมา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 โอ้ก็มาแต่เขาบ้านนี่นะโอ้ยหา
อุตส่าห์มาหา
อุตส่าห์มาหาตั้งดี
มูมาหากับถูเฮียนถูซ่าน
โอ้ยออกมา
เออ
มึงจะเป็นพันโลงทุกอย่างอะไรมึงจะทำหน้าที่ธุรกิจทุกอย่างหลาย
เอาส้นแก้วแว่
จ้า
คือพาไปเล่นบ้าววัดประสาน
เออ
นี่นะเข้ามา
มาเสร็จแล้วมึงเอาว่าเตือนแขกเตือนคนเลยมันก็เตือนควายนี่ไปอย่างนึงอะเหี่ยวออกมาออกมาสิแม่
ปลาปลาเข้าไปจ่อยก่อนนี่แหละ
เอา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 
โอเคค่ะเมื่อค่ะเป้าจ่องมากเป้าจ่องกูสาวแหว
ไปแห้งกันเดี๋ยวต้องบอกเดียวเดียวจองเลย
บ่ได้เอา อีพ่อบ่นุ่งเสื้อแหม
สาวจองกันดี
มันบ่ได้แหม
เออ เสื้อโผเนาะ
เออ